โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้อยู่กับ Arty Biker นะครับผมวันนี้มันว่างๆจะมารีวิวการใช้งานนะฮะว่าข้อดีของข้อใช่ข้อดีและข้อเสียของ Gsx-r150 มันมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ อยู่ในทางในหมู่บ้านนะถ้ามีเสียงรบกวนขอประทานโทษด้วยอันนี้มันใกล้ ร้านขายแล้ววะขายเสื้อขายชุดอะไรสักอย่างนี่แหละมันเปิดเพลงไง ก็รถสัญจรไปมาเยอะแยะเลยโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าคลิปนี้ก็อาจจะเปิดโอกาสให้คนบางคนนะมาตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบ เขามีตัวเลือกเยอะไง โอเคนะพูดถึงข้อเสียก่อนเลยอันดับแรกของแต่งนี่เป็นปัญหาเลยหาโคตรยากครับผมยากไม่พอแม่งแพงสัสๆมันมีนะเว้ยของแต่งอะแต่แบบ มีแต่แบบของแต่งแบบราคาแม่งสุดๆอ่ะ ส่วนใหญ่ที่พบกันได้ก็มีแค่ท่อนะท่อหรือว่าปั๊มเบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชิวครอบโช้คอะไรอย่างเงี้ยนะมีกัน เยอะเลยนะเกี่ยวกับของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะแต่ท่อผมว่ามันแพงเพราะอะไรอ่ะเพราะท่อที่มันตีออกมาเว้ยมันแบบ มันจะติด fairing ถูกปะซื้อมาแบบว่าดูดีๆเลยอ่ะแบบคอท่อแบบว่าไม่ติด fairing นะถ้าติด fairing มันจะละลายไงถูกปะ นะนี่ดูดิแม่งคอม่วงเลยอ่ะ โอ <laughs> เคสภาพไม่โอเคก็ขอประทานโทษด้วยยังไม่ได้ล้างเลย ช่วงนี้หน้าฝน ไม่อยากล้างสักเท่าไหร่พอล้างทีแม่งตกไอ้ห่าเนี่ยผมของแต่งของผมก็ไม่มีอะไรมากมี ปั๊มเบรก SCB Racing Boy นะแล้วก็ท่อ Rear Win แล้วก็นี่อันนี้ผมทำเองนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อนี่ดูดิ เป็น บางโคลนคาร์บอนงานฟิล์มด้วยใครสนใจก็ติดต่อเพจกันมาได้นะครับผม ข้อเสียมันก็คือเป็นของแต่งน้อยแล้วก็แพงนั่นเองนะแล้วก็ต่อไปเหรอผมว่ามันรุ่นนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะเว้ยเพราะแบบว่าการขับขี่มันดีมากนะผมขับมา 5,000 โลแล้วใช่ นี่นะเดี๋ยวให้ดูตามจริงไมล์เนี่ยมันขึ้นเป็น 3,000 โลอยู่ถูกป่ะแต่ก่อนหน้านั้นนะผมไปชนมาไงแล้วทางโอ้อย่างเงี้ยเขารีใหม่หมดเลยไอชิบหายทำไมต้องรีด้วยวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันขับมา 5,000 เกือบ 6,000 โล 6,000 โลอ่ะ 6,000 โลแล้ว <laughs> ลิ้นพันก็มันไม่ค่อยมีอะไรนะข้อเสีย มันก็ไม่มีนะข้อเสียก็มีของแต่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอะโดยรวมผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนักนะว่าขับไป10,000 โล 20,000 โลอะไรเงี้ยมันจะพบปัญหาอะไรไหมเนี่ยที่ผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องมานะ1,000 โล ผม งบ600นะเปลี่ยน กรองน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยก็เสร็จ600กว่าๆ ไปเปลี่ยนที่ศูนย์เลย ก็ขอประทานโทษด้วยพอดีรถมัน เล่นไปมาเยอะเหมือนกันข้อเสียผมว่าไม่ค่อยมีนะเว้ยในที่ผมขับมาไม่มีอะไรเลยที่แบบข้อเสียนะโอเคก็ข้อดีพูดถึงข้อดีบ้างผมว่ามันประหยัดน้ำมันนะก็ ประมาณเท่าไหร่ว่าวิ่งเมื่อกี้ผมว่าเนี่ยนี่ผมเพิ่งกลับมาจากวิไลเลยไปกลับบ้านกับวิไลก็ห่างกันประมาณ 10-20 โลตีไป40 โลไปกลับนะตอนนี้มีอยู่3ขีดตอนขาไปมีอยู่3ขีดเว้ยขากลับพอถึงบ้านปุ๊บมันก็3ขีดเหมือนเดิมประหยัดน้ำมันดีนะแต่ผมว่ามันก็อยู่กับที่คนขับด้วยแหละว่ามาจะบิดมากบิดน้อยผมก็ส่วนใหญ่ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าผม <laughs> บิดยังไง <laughs> นี่มีช่วงนี้ด้วยถังมันเล็กกว่ารุ่นอื่นๆเลยบอกตรงๆทีแรกที่ผมซื้อรุ่นนี้มาไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ด้วยนะผมเคยไปลองของรุ่นพี่อยู่แต่รุ่นอื่นมันแบบมันจะอ้วนๆมาหน่อยนะแต่ความเล็กมันก็ดีอย่างนึงแบบว่ามันกระชั้นชิดนะคืออะไรว่ากระชั้นชิดช่างมันเถอะมันแบบว่ามันเบาดีนะแล้วการขับขี่อะครับแบบว่า โอเคเลยแหละมันเบาดีขับซิกแซกในเมืองสบายนะแต่จะเมื่อยหน่อยด้วยทรงที่มันเป็นสปอร์ตนั่นเองมันก็เลยเมื่อยเป็นธรรมดาแรกๆนะที่ผมซื้อออกมานะโอ้โหโคตร ปวดข้อมือแล้วก็แบบปวดหลังด้วยแต่พอไปนานๆแม่งชินแล้วมันไม่ค่อยอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งเบาะหลังนะเบาะคนซ้อนมันจะเล็กเลยโคตรเล็กอะเล็กกว่า ตระกูล150อื่นๆเลยอะก็งงเหมือนกันนะมันเล็กไปหมดเลยแต่มันคล่องแคล่วดีถือว่านั่งได้ไหมก็นั่งได้ด้วยมันไม่ได้ติดอะไรอะมันก็นั่งสบายแต่นานๆ200โล300โลผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะปวดนะวิธีการนั่งก็เนี่ยคนซ้อนก็จับถังไว้อย่างเงี้ย คนซ้อนนะเนี่ยดูดิแม่งพอมีแม่งพอ เหมาะมือเลยอะดูดิคนซ้อนนี่บอกเลยห้ามแบบว่ายังไงอะ ชิดตัวคนขับนะเพราะคนขับแม่งก็โคตรเมื่อยเลยท่านผู้ชมใครที่สมมติเป็นผู้หญิงอยู่นะเรามาดูคลิปนี้อยู่อะเอาไปใช้ดูนะวิธีเนี่ยจับตรงถังเราจะเมื่อยหน่อยๆแต่ไม่เมื่อยเท่าคนขับหรอก <laughs> นี่ โซ่กูจะไปละ เตรียมตังเลย สนิมแดก <laughs> โอเคก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของ GSX 150 นะครับผมก็เสียมันไม่มีอะไรจริงๆนะเว้ยผมขับมามันไม่มีอะไรนอกจากจะชน <laughs> แล้วก็อะไหล่แพงอะไหล่เดิมอะนะไหนยังจะของแต่งแบบ ตามที่เขาแต่งกันนะอย่างเช่นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นคาร์บอนเป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้วโห400-500เย็ดเป็ดในยังมีตูดมดด้วยศูนย์ซูซูกิมีตูดมดของ150นะประมาณพันกว่าโคตรแพง เฮ้ยไม่ร้อนเหรอวะไอ้หนูออกไปโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ พูดถึงโช้คหน้าโช้คหลังผมว่ามันยังแข็งๆไปนะแบบว่า ลงหลุมหรือลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระแทกแรงมากโอ้ยเชี่ยรองเท้าหลุด มันกระแทกแรงมากเลยด้วยแต่ โช้คหลังมันนิ่มสำหรับคนซ้อนอะนะมันจะไม่แบบกระแทกเยอะเหมือนคนขับแบบว่ากระแทกช่วงหน้าไปอย่างเงี้ย มันจะเกิดทำให้ส่ายหน่อยๆนะถ้าขับมาด้วยความเร็ว103 104อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบส่ายๆนิดนึงแต่ก็ควบคุมได้นะผมก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบว่าขึ้นคล้ายๆเนินอะแบบว่าเนินคล้ายๆสะพานอะนะพอขึ้นไปปุ๊บรถแม่งส่ายเลยพอแบบล้อหน้าตกถึงพื้นอะรถแม่งส่ายเว้ยยังดีที่มันแบบพอควบคุมได้หน้ามันไม่ได้เบาไปนะ อย่าลืมล่ะคาร์บอนเนี่ยใครสนใจสั่งทำได้งานฟิล์ม จะนัดรับหรือว่าส่งไปรษณีย์ก็ได้นะแล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทั้งหมด 350 กว่าคนแล้วก็ยอดวิว 30,000 กว่านะก็ขอขอบคุณจริงๆนะก็ ตอนนี้ก็จะทำผลงานดีขึ้นนะแล้วก็ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมดูกันสนุกๆนะครับผมโอเคนะผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคก็ใครมี ข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับราคาผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามมาได้ด้วยปรึกษาได้โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม